สวัสดีครับ อยู่กับ NickJi ครับผม วันนี้มาทดลองครับตัวละคร Tel’ Annas ครับ กับ patch ใหม่ครับที่อัพมา เท่าที่อ่าน patch note มามันดูเหมือนจะ nerf ครับ เดี๋ยวมาดูกันในตัวเกมแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไง แนะนำตัวละครช่วงต้นเกมกันสักนิดนึงครับ ทีมฝั่งเราครับ ผมเล่น Tel’ Annas ครับ อยู่เลนมังกรใหญ่ครับ mage เป็นไดโอครับ หรือว่าเตียวเซียนครับ แล้วก็ offlane เป็นมาจ้าครับ ป่าเราเป็นคิกแนกครับ โอ้แล้วเลนเราครับ เจอกับแฟดครับ ฝั่งนู้นก็ใช้ mage สองเหมือนกันครับ แต่น่าจะหนักครับ เจอแฟดเพราะว่าแฟดเข้ามาล้วงได้ครับ ยิปเน็ตก็พยายาม roam ช่วยอยู่ครับ จังหวะนี้ครับล็อกซี่เข้ามาครับ เรียบร้อยครับ ตายไปครับ โดน first blood ด้วยครับ ถือว่าผิดพลาดหนักเลยครับ โอ้แล้วคิกแนกฮิวครับ ตามเข้าไปเอายานในป้อมครับ แต่ตายครับ ทำให้ยิปเน็ตตายไปด้วยครับ สถานการณ์ตกเป็นรองมากเลยครับ ตอนนี้สกอร์ไปอยู่ที่หนึ่งต่อสามแล้ว โอเคครับ ไดโอเก็บได้ครับ โอ้ไดโอเก็บ double kill ครับ โดนล็อกซี่ไล่ขึ้นมาครับ โอ้แล้วแฟดโดดเข้ามาครับ ล็อกซี่ล้อมไว้ครับ ไม่น่ารอดครับ ตายอีกรอบครับ สถานการณ์เริ่มแย่ครับ โดนเก็บสองทีติดขอแลกเลนกับมาจ้าครับ มาจ้าก็น่าจะโดนกดเลนโดยไวโออยู่ครับ และเลนล่างบวกกันครับ คิกแนกตายไปครับ ยิปเน็ตกำลังจะตายครับ ไดโอใกล้ตายด้วยครับ แล้ววาร์ปกลับบ้านอยู่ครับ แฟดจะเห็นไหม โอเคครับ กลับทันครับตอนนี้เลนกลางซุปเข้ามาครับ และโอ้โหโผล่ที่เลนบนครับ สามตัวครับ ยิปเน็ตพยายามมาโซนให้ครับ เป็นคิกแนกเก็บเอพิโซดากอนตัวแรกไปครับ จังหวะนี้ครับล็อกซี่เข้ามายังไง ยิปเน็ตเปิด ulti ครับ เรียบร้อยครับ ซอยตายไปหนึ่งครับ และเก็บไปที่มังกรเล็กครับ ยิบเน็ตเก็บซุปได้ครับ โอเคครับได้มังกรเล็กครับคิกแนกพยายามขึ้นมาดันที่เลนบนครับ โดนล็อกซี่โซนออกมาครับ ล็อกซี่เข้าไปที่เลนกลางครับจะมีใครเห็นไหมไดโอขึ้นมาแล้วครับ และอยู่กับซุปด้วยครับ โอ้แล้วคิกแนกเราโดนป้อมยิงตายครับ แล้วได้ป้อมบนไหมครับ อืมล็อกซี่มาอีกแล้วครับโดนหิ้วครับ วิ่งเต็มที่ครับ เอาจะแลกใช่ไหมล็อกซี่ ในป้อมนี่มันในป้อมครับเรียบร้อยครับล็อกซี่ตายไปครับแล้วก็ตายไปกับล็อกซี่ครับโดนไฟเผา ด้านล่างครับซุปพยายามดันมาจ้าอยู่ครับ ตอนนี้ score kill ตามมาเป็นเจ็ดต่อแปดแล้วครับ สถานการณ์ป้อมนำอยู่หนึ่งป้อมครับ พอแลกเลนกับมาจ้าแล้วดีขึ้นครับ และคลิกแนกเข้าไปเวทที่ buff แดงครับ ด้านล่างครับ อ๋อ แลกกันไหมครับมาจ้ากับแฟดครับ กลางครับคลิกแนกโดนไล่มาครับ สอยซุปไปครับ ไม่ตายครับ แต่ได้ล็อกซี่มาครับ แล้วไวโอเลตเก็บยิบเน็ตเราไปครับ สอยไปครับไวโอจะตายไหมนิดเดียวครับเสียดายมากครับ และได้ป้อมกลางมาครับ ต่อไปที่มังกรเล็กเลยครับ ต้องกลับบ้านก่อนครับ และคลิกแนกเปิดไปที่มังกรใหญ่ครับ แฟดจะเห็นไหม ลิลีน่าเข้ามาเติมนะครับ ซุปเดินเข้ามาครับ แล้วเข้าไปกันที่เลนกลางก่อนครับ ยิบเน็ตดันสูงขึ้นไปครับ โดนลูกบอลไล่มาครับเกือบโดนเราด้วยครับ ตอนนี้เราทำหน้าที่ offlane แล้วก็ เก็บ objective เต็มที่ครับ อย่าให้มีอะไรเหลือครับ อ่าแล้วยิบเน็ตเก็บไปครับโอ้มาจ้าเก็บไปอีกหนึ่งครับ score kill ขึ้นนำเป็นสิบสี่ต่อสิบแล้วครับ โอ้ซุปดันขึ้นมาครับและโดนซอยไปครับเรียบร้อยครับซุปตายครับ อ่าแล้วเป็นคลิกแนกเก็บเอพิโซดากอนอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวใหญ่แล้วด้วยครับ ได้ buff แล้วครับ ซุปพยายามขึ้นมาไถ่แล้วครับ เข้าไปเติมที่เลนกลางครับ ลิเลียนาเช็คพุ่มอยู่ครับ และคลิกแนกโดดเข้าไปเลยครับ ต้องกลับไปกันป้อมแล้วครับ คีปดันขึ้นมาถึงป้อม และตอนนี้วิ่งไล่ล็อกซี่กันอยู่ครับซอยไปครับโอ้แล้วโดนดึงครับ ซอยไปครับล็อกซี่ ยิบเน็ตช่วยไว้ครับ โอ้ยิบเน็ตกดเกาะสวยมากครับจังหวะนี้ โอเคครับดูดเลือดครับไม่ต้องกลับแล้วครับบ้านเบิ้ล เพื่อนเราดันสูงขึ้นมาครับแต่แฟดหลอยป้อมล่างแตกไปแล้วครับ คีปดันขึ้นมาถึงป้อมครับ ยังไม่มีใครเห็นเราครับซอยไปครับ ไวโอน่าจะลงมาแล้วครับ ทำเวลาครับ ไวโอยังไม่ลงมาครับ ตอนนี้ score kill เป็นสิบแปดต่อสิบแล้วครับ เราฆ่าได้สามครับตายสามครับแล้วก็ assist สาม ต้นเกม Tel’ Annas ก็ยังดูหนืดๆอยู่เหมือนเดิมครับ แต่ช่วงท้ายเกมแบบนี้ครับซอยไม่ยั้งครับ และเห็นหรือยังครับความลับที่ซ่อนอยู่ของ แพทนี้ครับ ท่าหนึ่งของเราครับตีติดคิครับเวทครับ เอาแฟดโดน stun ครับ เรียบร้อยครับนอนลงไปครับ ล้มแบบ slow motion และดันต่อเข้าไปที่เลนกลางเลยครับ โอ้คีปตายก่อนครับ ซอยไม่เข้าครับถอยดีกว่าครับ ดูดเลือดมาครับ สบายสบายครับ คิเวทเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวคิเวทเนี่ยมันจะได้จาก พลังโจมตีกายภาพของเราครับ ที่ออกจากไอเทมนะครับ คูณด้วย ศูนย์จุดห้าห้า ครับ ทำให้ได้พลังโจมตีเวทขึ้นมาครับ โอเคครับเข้า teamfight ก่อนครับเดี๋ยวค่อยอธิบายต่อเอายิงไปครับซุป สอยไปครับเรียบร้อยครับซุปตายครับ ล็อกซี่ว่าไง จังหวะนี้ครับต้องทิ้งแล้วครับ เรียบร้อยครับตายคู่ครับ นอนกันไปครับสองสาว มาจ้าขึ้นไปหลอยอยู่ป้อมด้านบนครับ ไวโอเลตเก็บ double kill ได้ครับ และตอนนี้ดันขึ้นมาที่เลนกลางครับ ป้อมแตกอย่างรวดเร็วครับหมาจ้ายังไม่ถอยกลับมากันบ้านครับ ไวโอเลตกับล็อกซี่ดันเข้ามาถึงป้อมในแล้วครับ ยิปเน็ตพยายามออกไปช่วยกันไว้ครับ และยิปเน็ตวิ่งตามไวโอเลตไปครับ ล็อกซี่ตันขึ้นมาครับ ชิคเน็ตจะไปช่วยไหม จดจดจ้องจ้องอยู่ครับยิปเน็ตใกล้ตายแล้วครับ เปิด ulti ดูดเลือดมาครับ เรียบร้อยครับยิปเน็ตเก็บไวโอเลตได้ครับโอ้สุดยอดครับ และแฟดจะหนีไปไหนเลือดครึ่งหลอดอย่างนี้ครับ อยู่ในพุ่มนี้หรือเปล่าอ้าวโดนครับ เรียบร้อยครับจะแลกใช่ไหมแฟด สามทีตายครับ คิเวทขึ้นมาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วครับตอนนี้ คลิธรรมดา หนึ่งพันแปดร้อย ครับสอง สองพันสี่ และตอนนี้เปิดไปที่ Dark Slayer ครับ ซอยไปครับ ตอนนี้เพื่อนดันไปที่เลนกลางนะครับ ซุปพยายามโดดออกมาโซนครับแล้วแฟดโดดเข้ามากลางวงอย่างนี้ครับ ไม่น่าเหลือครับเรียบร้อยโดนซอยตายไปครับ และใครจะเป็นรายต่อไปครับล็อกซี่ครับผมตายไปอีกหนึ่งครับ มายืนให้เทลซอยอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ เกือบได้ซุปครับ และมาจ้าดันเข้าไปยันข้างในครับ ยืนซอยป้อมไปก่อนครับ ลิเลียน่าพยายามเอามากันครับยิง stun ไหมครับและเรียบร้อยครับเก็บลิเลียน่าได้ครับ ไวโอเลตออกมากันใช่ไหมครับเรียบร้อยครับเก็บไวโอเลตครับ และเรียบร้อยครับเก็บป้อมได้ครับผม เป็นชัยชนะของฝั่งเราครับ ดูจากต้นเกมครับตัว Tel’ Annas เกมตามมากๆครับ ตายไปก่อนถึงสามตัวครับ และกลับมาชนะได้ที่ score kill สิบเอ็ดครับสี่ครับ assist สามครับ สกอร์รวมครับสามสิบเอ็ดต่อสิบเก้าครับ เราได้ เอ็ม วี พี นะครับที่ สิบเอ็ดจุดเก้า มาดูการออกของนะครับชิ้นแรกครับผมจะออกเป็นรองเท้าตีเร็วครับ ส่วนชิ้นที่สองเนี่ยออกเป็นทารอนครับเพื่อมาละลายแท้ง ชิ้นที่สามครับออกเป็นเจาะเกราะครับ ครึ่งเดียวก่อนครับแล้วออกเป็นดาบคิตามมาครับ แล้วก็ออกสลิกสติงก่อนครับ พอเราได้สลิกสติงแล้วเราก็มาออกมุรามาสะครับ แล้วปิดท้ายด้วยฟินิกทูธครับ มาดูวิเคราะห์เกมกันสักหน่อยครับ ฝั่งสีแดงเนี่ยครับ ใช้ซุปเป็นโลมมิ่งครับ ซึ่งซุปมี damage ครับแต่ว่าไม่ได้แรงเหมือนสมัยก่อนแล้ว แล้วก็ไถสั้นขึ้น แล้วก็ทำให้ตัวโลมมิ่งของเขาเนี่ยรับ damage ไม่ได้ครับ แต่แตกต่างจากทีมเราครับที่เอา ยิปเน็ตมาเป็นโลมมิ่งครับ ซึ่งรับ damage ให้เพื่อนได้ดีครับโซนดีครับ ก็ถือว่า น่าจะชนะกันตรงโลมมิ่งนะครับเพราะว่า mage ก็มีทั้งคู่ครับ แต่ mage ฝั่งเราจะเป็น mage ที่เน้น offlane อย่างตัวมาจ้าเนี่ยครับ ยืนเลนแข็งมากครับ แต่ mage ฝั่งเขาเป็น mage กึ่ง assassin ครับเข้าแล้วออกครับ mage เราเป็น mage ที่ไถเข้าไปเลย อ่า นี่คือข้อ แตกต่างของเกมนี้ครับที่ทำให้เกมพลิกกลับมาชนะได้ครับ และที่สำคัญครับ ตัว Tel’ Annas ของเรา ยิงแรงได้ใจเลยครับ ทั้งตีธรรมดาก็แรงครับแล้ว ตีเวทติด cri ด้วยครับ นี่เป็นสิ่งที่การีน่าไม่ได้บอกมาใน patch ครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ครับก็ฝากเพื่อนๆครับกดไลค์ครับกดแชร์ครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วอยากให้ลองทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปด้วยนะครับวันนี้ขอตัวก่อนครับผมสวัสดีครับ